กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel เนาะ มื้อนี้ข้อยก็อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งตลาดนัดบ้านโคกใหญ่เนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่อากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งตลาดนัดบ้านโคกใหญ่ ว่ามันมีหยังกินแหน่เนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราก็ คนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
5,000 ไง
เสียงมันหาท่าอย่างนี้
ฮะ นี่เด้อ ไข่มดแดงพี่น้อง
ไข่มดแดงกำลังตื่นจ้ะ
ขายห่อเท่าไหร่
5,000
5,000 ก็พอกินบ่ได้หลายนี่ เออ นี่พี่น้อง มีเบิดทุกอย่างเนาะ ได้อยู่ในกิน บักเล่นถุงเท่าไหร่ โอ้ย ถุงละพันก็หลาย
มีหยัง
บักเล่นนะ ถุงละพัน เออ ถุงละพันบักหลาย
เออ
ขายถุงสอง
เอาหมด
อืม
อันนี้ของไทยละมั้ง
มันไม่ได้ตูเนาะ เขาก็บ่ได้กิน แต่ก็
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มันยังเช้าแฮงอยู่เนาะ คนก็ยังบ่ค่อยมาหลายปานใดพี่น้อง มีฮอดปลา เอ้า มาขายปลาบ่ ปลาในหนองนะ เออ
น้ำแตงโมมันอยู่
อยู่อันนั้นก็ในนานั่นก็บกคือกัน แห้งบ่ได้
อยู่วันนี้เบิดคักวันนี้
เออ เฮ้ย ชุกแดงหมูน่ะ
โอ้ย ชุกกะหากะเฮิงเทมเขาลักกินอยู่กูมื้อ
เอ้า จังว่าแท้
อะไรแล้ว ตั้งแต่เท่าไรมื้อเลย เท่าไรคืนแล้วเขาลักกินน่ะ
เออ มันจะไปขายเครื่องติ
เออ ยังบ่ได้ปิดนะ ฟ้านี่ก็ดูใส่ มันยังหมากน้อย
หมูดำ หมูลายบ่
หมูลายในดำใน
กับหมูลายนี่สุกยากเด้ นานสุก
หมูลายเนี่ย
หมากหมูดำน่ะสุกไวอยู่
ปิดไปเลย
ยัง นั่นก็ปิดแต่หมากกกมันเฮากะ
ยังบ่สุกนะ ยังหักเพิ่ม
เออ
พุ้นแหละ เดือน 5 พุ้นแหละสิเบิดน่ะ มันหลายรุ่น
เออ ปลูกหลายดี
หา 600-700 นะมันหัก
เออ ปลูกหลายเทื่อติ
เออ มันบ่งาม
นี่เนาะพี่น้อง ก็มีข้าวผัด ข้าวผัดแล้วก็ข้าวจี่เนาะ ข้าวจี่ลาวพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี ปลาดุก ปลาดุกพันพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีของใช้ทั่วไปเนาะ นี่แล้วก็มีเสื้อผ้าพี่น้อง เสื้อผ้าแล้วก็ข้าวจี่เนาะ แล้วก็เสื้อผ้า ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง
อันนี้บ่ล่ะ
เฮ้ย ซื้อของเล่นอีกแล้วเหรอ
เอามาครับ บ่ไปบ่บุญบันทวด
ฮะ กลางเว็นน่ะเนาะ มีหลายอยู่คนเฒ่าลงวัด
ตัวเองก็เห็นบ่เห็นในเมื่อขันบ้านตัวเอง
ทางตลาดนัดได้ยิน ถ้าได้ยินเพิ่นว่าว่าขายดีอยู่เนาะ วันศุกร์บ่ เออ ขายดีบ่ตลาด
ข้อยจนบ่เมือ
คือกันติ เออ
คน
คนก็บ่มีปานใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันจั่งใดบ่ฮู้ มันบุญเรื่อยแล้วบ่หรือจั่งใด มันมีบุญมีหยังเรื่อยแล้วเขาก็ไปกินนำบุญแหน่เนาะ แล้วก็มีแนวกินพร้อมนะพี่น้อง ไปซื้อนำบุญแหน่ แล้วก็เขาก็เลยบ่อยากมาปานใดเนาะ ส่งเครื่องอยู่บุญบ่ มีหมากไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อไม้ว่าถุงเท่าใด 5,000 เออ นี่พี่น้อง ของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ขายหน่อไม้บ่ หน่อไม้มาใช่
หน่อไม้ไผบ้านนา
เออ ของธรรมชาติบ่ บ้านนอกบ้านนา
ได้มื้อแกงนะ
มื้อแกงไปซัง หน่อไม้เลี้ยงน้องเฮาสุลาบอยู่
แม่นนะตาย มันมีนะตาย มีบ่ฮะ
<laughs> มี หน่อไม้บงก็มี อยู่ในสวนหั่น คือบ่มีคนมื้อนี้เนาะ
กำลังเริ่มมา
คนบ่อยากหลาย คนบ่อยากหลายมื้อนี้พี่น้อง ขายหยังแม่ใหญ่
ขายหน่อไม้
ห่อเท่าใดนี่
ห่อ 5,000
ห่อ 5,000 พี่น้อง หรือว่า 20 บาทเงินไทยเนาะ บ่ไปหาบ่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง ไม้เลี้ยงน้อง ขายแล้วหน่อไม้ไผ่กันนะ ไปหาว่า
ได้ขายเลย โอ้
45 35,000
ปาดโธ่
37,000 สุกไวแท้หมู่เนาะ
ฮะ
สุกไวแท้
เอาปลูกก็แต่เหิงไวจะได้ ปลูกก่อนบ้านก่อนเมืองเนาะ ยังอยู่ บ่หลายดอก เสียดาย ผักมีแต่หน่อไม้เนาะพี่น้อง แต่มันนั่น ถุงเท่าใด
5,000 แก้ว
มันแก้ว ถุง 5,000 พี่น้อง แล้วก็มีปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ แล้วก็หมากสาลีต้ม ซื้อซอยแล้วเมื่อกี้นี่ ถุง 5,000 บ่ ถุง 5,000 กีบคือกันพี่น้อง เป็นเงินไทยก็ประมาณ 20 บาทเนาะ หมากไม้พี่น้อง หมากไม้ นี่พ่อค้าก็หล่อพี่น้อง
ไม้ก็หวาน
หมากไม้ก็หวานพี่น้อง กินรับรอง
แซ่บมานำขายถืก
เจ็บคอเนาะ
ทั้งกิน
ขายก็ถืกๆ เพิ่นว่า
ทั้งแถม
ชิมก่อนแล้วจัง
ชิมก่อนจังซื้อ
ชิมก่อนจังซื้อเพิ่นว่า ถ้าบ่แซ่บก็บ่ซื้อก็ได้เพิ่นว่า
ซื้อก็ได้ แซ่บจังซื้อก็ซื้อไป บ่กินน่ะเสียดายเงินเพิ่นว่า
พี่น้อง นี่ นางงามเฮาก็กำลังเด็ดอยู่เนาะ
มื้อนี้บ่ได้มากับหมากกระแตบได้หมากกระแตบแล้ว
เรามีหลายอาชีพ
แม่ค้าพี่น้องเอ้ย
แม่ค้าหลายอาชีพ ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
นี่มาขายแต่ผัวนี่ ผัวก็บ่มีเงินสิขายบ่จักกว่านี้
ขายทุกอย่างที่ขวางหน้าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเมืองเฮาเนาะ มัน
มีคนซื้อแล้ว
นี่พี่น้อง มันสิอยู่ริมทางเนาะ ตลาดนัดกะเข้ามานอกบ้านกะเห็นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วกะ คนก็อยู่ข้างในพุ้น คนก็เริ่มมาพี่น้องเอ้ย คนบ่อยากหลายปานใดมื้อนี้เนาะ ก็มีประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตลาดนัดบ้านเฮาเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์บ่าวเตียงแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ สบายดีและสวัสดี